ครับในการขั้นตอนการทำการรักษาฉีดยาเพื่อลดขนาดโป่งพองที่มือหรือที่เท้าเนี่ยขั้นตอนแรกก่อนนะครับผมจะทำอัลตราซาวด์ก่อนเพื่อประเมินการไหลเวียนโลหิตของ ที่มือนะครับว่ามีการ ระบายเลือดลักษณะการไหลเวียนโลหิตเป็นประการใดเพราะเราถ้าเราทำลายเส้นเลือดเหล่านี้แล้วเนี่ยนะครับเพื่อให้ลาบลงเนี่ยเส้นเลือดจะต้องมีสามารถที่จะผ่านไปทางเส้นอื่นได้ วิธีการนะครับก็คือการฉีดยาเข้าไปในหลอดเลือดเหล่านี้ซึ่งยาเหล่านี้เนี่ยเป็นยาที่มาจากต่างประเทศและมีการเตรียมแบบพิเศษนะสำหรับการฉีดที่มือ ยาเหล่านี้เป็นยาที่ระคายเคืองนะเป็นการที่เราทำให้เกิดระคายเคืองต่อภายในหลอดเลือดดำหลังจากนั้นเกิดการอักเสบและก็ปิดลงไป นะครับเมื่อการปิดลงไป หลอดเลือดดำเหล่านี้ก็ลาบลงครับไม่งั้นผิวหนังก็จะไม่เห็นว่ามีหลอดเลือดโป่งพองอะไรนะครับและนอกจากนั้นเมื่อบริเวณผิวหนังตัวนี้ลาบเลือดจะไปที่ไหนครับเลือดก็เปลี่ยนทิศทางเรามีหลอดเลือดเยอะมากเลยนะครับในร่างกายเราดังนั้นเขาก็จะไม่มาพองบริเวณที่อยู่ชิดผิวหนังจะไปอยู่ด้านข้างในด้านในอยู่ในกล้ามเนื้อซึ่งจะทำให้ไม่ดูน่าเกลียดประการใด หลังการฉีดใหม่ๆเนี่ยเส้นเลือดจะค่อยๆยุบลงครับจะเห็นผลสูงสุดประมาณสามสัปดาห์ช่วงการทำก็ทำประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็หลังทำเสร็จจริงๆกลับไปทำงานได้เลยครับ สวัสดีครับ